สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามและรับชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ จะพาทุกท่านมา อัปเดตนะครับมารับชม สวนป่ายางนานะครับ เมื่อได้รับน้ำฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากในช่วงนี้นะครับมี ฝนตกลงมานะครับแทบทุกวันนะครับ ทำให้ต้น ยางนานะครับที่ เรา ปลูกไว้นะครับอายุผ่านไปหนึ่งปีนะครับสามเดือนนะครับ ก็ มีความสดชื่นนะครับเริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับการปลูกต้นไม้ยางนานะครับอายุผ่านไป หนึ่งปีสามเดือนนะครับ ก็ หวังว่านะครับ บริเวณตรงนี้นะครับในอนาคตนะครับเราจะสร้างเป็น สวนป่านะครับเพื่อเป็น ที่เพาะเชื้อเห็ดนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังเป็นรูปร่างนะครับให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับเนื่องจาก ต้นยางนานะครับก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ สวยงามนะครับแตกยอดอ่อนนะครับ มองแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะครับ แม้ว่าจะไม่ สวยงาม มากนะครับแต่ก็ ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าพอใจนะครับ เนื่องจาก หลังจากที่เราปลูกผ่านไปนะครับปีที่ผ่านมา ก็ไม่มีระบบน้ำนะครับสำหรับ ในการปลูกนะครับ ก็อาศัยเพียงน้ำฝนนะครับ ต้นยางนาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตนะครับได้ดี ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับ ตอนนี้หลายๆต้นก็กำลัง แตกยอดนะครับ ต้นนี้ก็มีความสูงมากนะครับสูงเกือบหนึ่งร้อยสี่สิบเซนนะครับ ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ สำหรับต้นยางนานะครับก็เป็นพันไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ในปัจจุบันกำลังเป็นที่นิยมในการปลูกนะครับ เนื่องจากนะครับ สามารถที่จะ นำเชื้อเห็ดนะครับมาเพาะนะครับมาปลูกบริเวณตามโคนต้นได้ด้วยนะครับ ซึ่ง นอกจากจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของเนื้อไม้ นะครับเป็นที่พักผ่อนนะครับเป็นสวนป่านะครับ ให้เราได้รับ อากาศบริสุทธิ์แล้วนะครับยังสามารถ เป็นสวนเพาะเชื้อเห็ดนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเราเพิ่งนำมาปลูกเพิ่มใหม่ในปีนี้นะครับ เนื่องจากต้นเดิมนะครับแห้งตายนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ หลายๆต้นนะครับก็ กำลังเจริญเติบโตนะครับกำลังแตกยอด อ่อนอย่างสวยงามนะครับเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็หวังว่า คลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นแนวทางให้ท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ได้นำไป ทดลองปลูกนะครับหากเรามีพื้นที่นะครับมีเวลานะครับ สามารถนำไปปลูกได้นะครับ ก็ อาจจะ ใส่ใจในเรื่องน้ำนิดนึงนะครับ แม้ว่าเราจะไม่มีระบบน้ำนะครับ แต่ในช่วงหน้าแล้งนะครับช่วงเดือน มกราถึง พฤษภานะครับเป็นช่วงที่ แห้งไม่มีน้ำนะครับเราต้อง นำน้ำนะครับมารดให้เขาบ้างนะครับอย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับเพื่อที่จะ รักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับเดิน รับชมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งช่วงนี้ฝนตกลงมานะครับอย่างต่อเนื่องนะครับต้นไม้ก็สวยงามนะครับขณะเดียวกันต้น หญ้านะครับก็เจริญเติบโต สวยงามเช่นเดียวกันกับต้นไม้นะครับมองไปก็ จะรู้สึก รกๆนิดนึงนะครับเนื่องจากไม่ค่อยมีเวลานะครับที่จะมาตัดหญ้านะครับ ต้นยางนาที่เรานำมาปลูกนะครับ ก็มีประมาณนะครับสัก เกือบเกือบร้อยต้นนะครับ ปลูกในระยะ สองคูณสามเมตรนะครับ ปลูกสองแถวนะครับ ตลอดแนวคันคูนะครับซึ่งมีความยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะได้ต้น ฝั่งละห้าสิบต้นนะครับที่เรานำมาปลูกนะครับ ต้นยางนาเป็นพันไม้นะครับที่ชื่นชอบน้ำเป็นพิเศษนะครับ เมื่อเราสังเกตดูนะครับแต่ละต้นนะครับเราจะเห็นว่า เขาจะแตกยอดออกมาเรื่อยๆนะครับเมื่อมีน้ำฝนนะครับเมื่อมีน้ำ ทำให้รากเขามีความชุ่มชื้นนะครับเขาก็จะ แตกยอดนะครับ ออกมาใหม่นะครับ มองดูแล้วก็รู้สึกชื่นใจนะครับ จะพาทุกท่านนะครับ เดินรับชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรยากาศนะครับตาม ท้องไร่ท้องนานะครับ มีต้นไม้มีธรรมชาตินะครับให้เราได้ เดินเยี่ยมชมนะครับได้สูด อากาศบริสุทธิ์นะครับหลัง ฝนตกใหม่ๆนะครับอากาศกำลังสดชื่นนะครับ แดดก็ไม่ร้อนนะครับ อาศัยในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ มาดูต้นไม้ตัวเองที่ปลูกไว้นะครับ ก็หวังว่านะครับในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ บริเวณ อย่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นสวนป่านะครับที่มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับ มีต้นไม้เขียวขจีนะครับแล้วก็ มีสวนเห็ดนะครับเป็นของตนเองนะครับ ก็คาดว่านะครับ รออีกสักปีสองปีนะครับเราก็จะนำ เชื้อเห็ดนะครับมาลงบริเวณโคนลำต้นนะครับ ตอนนี้ก็ ให้เขาเจริญเติบโตไปก่อนนะครับเพราะบางครั้งเราก็อาจจะ นำปุ๋ยเคมีนะครับมาช่วยเร่งการเจริญเติบโตด้วยนะครับ หากเราใส่ปุ๋ยนะครับเคมีลงไปนะครับ เชื้อเห็ดนะครับก็จะ ไม่เกิดนะครับ คงต้องรอให้ต้นไม้ เจริญเติบโตมากกว่านี้นะครับ แล้วเราก็จะนำเชื้อเห็ดมาลงนะครับ สภาพใบนะครับของต้นยางนานะครับก็จะมีรอยฉีกขาดนะครับเนื่องจากนะครับแมลงนะครับ จะลงมากินใบนะครับในช่วงตอนกลางคืนนะครับ ทำให้ใบไม่ค่อยสวยนะครับ บางต้นนะครับ ในช่วงที่ฝนไม่ตกนะครับก็เหี่ยวแห้งนะครับ ใบร่วงหล่นหมดนะครับตอนนี้พอ มีน้ำนะครับมีฝนตกลงมานะครับเขาก็เริ่มที่จะ แตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับ หากมีพื้นที่นะครับก็นำต้นไม้นะครับไปปลูกไว้นะครับเพื่อที่จะ เป็นการช่วยสร้างบรรยากาศนะครับอันสดชื่นนะครับให้กับ พื้นที่นะครับ ยิ่งช่วงนี้นะครับต้นไม้ถูกตัดทำลายนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เราก็ต้องช่วยกันปลูกเพื่อทดแทนนะครับ โลกเราก็จะไม่ร้อนนะครับ ต้นไม้ยางนานะครับก็เป็นอีกพันไม้ชนิดหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจนะครับ ที่ควรที่จะนำไปปลูกนะครับตาม ท้องไร่ท้องนานะครับปลูกตามแนวคันคูนะครับตาม พื้นที่ เนินนะครับที่รกร้างว่างเปล่านะครับเราก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชม ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เจ้าของคลิปได้นำเสนอคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับก็จะอัปเดตให้รับชมไปเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ